ทายหัวนักฟุตบอลลิเวอร์พูลกันครับ
มาดิ
คนแรก
โซโบสไล
ไอ้คนถูกเก่งไหม คนที่สอง
กักโป
โคดี้กักโปไม่ถูก ไม่ถูกครับไม่ถูก
จริงเหรอ
ไม่ถูก
แล้วใครวะผิวสี เทนอเล็กซานเดอร์อาโน
ถูก
เย้ แล้วมันไปตัดผมสั้นทำไมวะ
คนที่สามคนที่สาม
เฮ้ยขึ้นไปขนาดนี้เลย เดี๋ยวก่อน พอลอิน
ไม่ใช่ปัจจุบัน
กักโป
ไม่ใช่กักโป
เฮ้ยปัจจุบันมันไม่มีแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ใบนิดนึงใหม่หน่อยใหม่หน่อย
ใหม่เหรอ
ใหม่หน่อย ใหม่หน่อย
ยังไม่ได้ว่ะ
ใหม่หน่อยล่าสุดเลย
ล่าสัตว์เลยเหรอ
เลย
เอนโด
ไม่ใช่ล่าสัตว์กว่าเอนโดอีก
กาเฟนแบก โหยากมากเลย มึงปล่อยผมลงมาหน่อยมึงปล่อยผมลงมาหน่อย
คนต่อไป
เบเซติก
คนเก่ง
ใช่ป่าวะ
ใช่เลย
โคตรยากเลยเมื่อกี้
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
เอนโด
มาตารุเอนโด
เย้ Please call me วอตารุเขาบอกแบบนั้นนะฮะ ใครได้มากกับพี่จัดไปฮะโดยเฉพาะกาเฟนแบกนะถ้ารู้อ่ะ คือเป็น โอ้ยทรงผมมันไม่น่าใช่อ่ะ